ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะทางกลุ่มคนเสื้อแดงก็มีภาวะความตื่นตัวแล้วก็ มีการเฝ้าระวังอย่างเต็มพิกัดนะคะหลังจากที่ทางแกนนำได้มีการประกาศว่าทหารจะมีการเข้ามาสลายการชุมนุมในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ หลังจากที่นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.หรือคนเสื้อแดงขึ้นเวทีปราศัยเมื่อช่วงเกือบ 23 นาฬิกาวานนี้พร้อมกับแจ้งข่าวให้มวลชนทราบว่าช่วง6 นาฬิกาวันนี้นะคะจะมีทหารเข้ามาสลายการชุมนุมก็ทำให้บรรยากาศที่บริเวณพื้นที่การชุมนุมโดยรอบก็เต็มไปด้วยมาตรการเฝ้าระวังคุมเข้มนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารเข้ามาประชิดได้โดยตลอดทั้งคืนแกนนำก็ได้ขึ้นเวทีประกาศระดมกาดและมวลชนให้ไปเฝ้าจุดบริเวณต้นทางของถนนแต่ละสายโดยรอบพื้นที่การชุมนุมโดยเฉพาะบริเวณสี่แยกศาลาแดงนะคะที่มีกองกำลังตำรวจและทหารเข้ามาประจำการโดยเฉพาะเมื่อช่วง 3 นาฬิกาเป็นต้นมานะคะกองกำลังทหารก็เริ่มเข้ามาประจำการบริเวณถนน Silom มากขึ้นทั้งนี้ก็เพื่อดูแลไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมบุกเข้าไปในพื้นที่บริเวณถนน Silom ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะตลอดการขึ้นเวทีของแกนนำคนเสื้อแดงก็ยังได้แจ้งว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะยังไม่ไปยังบริเวณถนน Silom อย่างแน่นอนค่ะแต่หากเจ้าหน้าที่มีการกดดันเข้ามานะคะกลุ่มคนเสื้อแดงก็จะต้องผลักดันด้วยวิธีสันติวิธีค่ะเพื่อที่จะรักษาพื้นที่การชุมนุมเอาไว้ค่ะ ส่วนประเด็นการปราศัยของกลุ่มแกนนำตลอดค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็ยังเป็นการกล่าวโจมตีรัฐบาลค่ะขณะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ยังคงงดการวิดีโอลิงก์เข้ามายังเวทีการชุมนุมที่ราชประสงค์นะคะอันนี้ก็เกิด10 วันแล้วนะคะซึ่งทางแกนนำก็แจ้งสาเหตุว่าพันตำรวจโททักษิณสบายดีแต่ก็ไม่ต้องการที่จะให้คนเสื้อแดงติดภาพการเคลื่อนไหวเพื่อตนนะคะจึงทำให้มีการงดการวิดีโอลิงก์ไปค่ะ และขณะเดียวกันนะคะก็ยังคงมีมวลชนคนเสื้อแดงจากจังหวัดต่างๆค่ะก็เริ่มทยอยเข้ามาสมทบในพื้นที่การชุมนุมอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะก็ยังคงเป็นวันแรกที่จะเป็นการเข้าทำงานตามปกตินะคะหลังจากที่มีการหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะการกลับมาทำงานของกลุ่มคนที่อยู่ใกล้บริเวณพื้นที่การชุมนุมนะคะรวมถึงถนน Silom ซึ่งก็เป็นย่านธุรกิจนะคะซึ่งทีมข่าวเจ็ดสีก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์นะคะเพื่อจะนำความคืบหน้ามารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ